ผลงานของโปรกอล์ฟสาวไทยในการแข่งขัน LPGA ทัวร์รายการ MAYBANK CHAMPIONSHIP ชิงเงินรางวัลรวม 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 108 ล้าน5แสนบาท จัดขึ้นที่กัวลาลัมเปอร์กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ของวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคม 2566 ซึ่งเป็นผลการแข่งขันของรอบวันแรก โปรจูเนียร์จัสมินธิดาภาสุวรรณปุระมืออันดับที่ 187 ของโลก ทำคะแนนได้ 9 อันเดอร์พาร์ 63 ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวในวันแรก โปรจินอาทยาธิติกุล มืออันดับที่ 13 ของโลก ทำคะแนนได้ 6 อันเดอร์พาร์ 66 รั้งอยู่อันดับที่ 8 ร่วมในวันแรก โปรจินอาทโปรเหมียว แพตตี้ประพังกร ทวัฒนกิจ มืออันดับที่ 72 ของโลก ทำคะแนนได้ 4 อันเดอร์พาร์ 68 รั้งอยู่อันดับที่ 16 ร่วมในวันแรก โปรพราวชเนตตีวรรณแสน มืออันดับที่ 59 ของโลก ทำคะแนนได้ 2 อันเดอร์พาร์ 70 รั้งอยู่อันดับที่ 40 ร่วมในวันแรก โปรเมเอริยาจุธานุการ มืออันดับที่ 56 ของโลก ทำคะแนนได้ 2 อันเดอร์พาร์ 70 รั้งอยู่อันดับที่ 40 ร่วมในวันแรก โปรโมโมริยาจุธานุการ มืออันดับที่ 114 ของโลก ทำคะแนนได้ 2 อันเดอร์พาร์ 70 รั้งอยู่อันดับที่ 40 ร่วมในวันแรกเช่นกัน และโปรเมียวปาจรีอนันต์นฤการ มืออันดับที่ 81 ของโลก ทำคะแนนได้ 1 โอเวอร์พาร์ 73 รั้งอยู่อันดับที่ 67 ร่วมในวันแรก รายการนี้รับชมได้ทาง Golf Channel Thailand HD Plus โดยรอบวันที่ 2 วันศุกร์ที่ 27 ตุลาคม จะเริ่มถ่ายทอดสดเวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับใครที่ชอบก็